จังหวัดอุบลราชธานี อุบลราชธานีแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลาย หาดสาย
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาดูสิว่าในครั้งนี้จะเป็นสิงห์สาครและเทพวชิรวิทย์อย่างแท้จริงล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ๋ยตอนนี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างอ่านมาแล้วทั้งสองลำเรือใหญ่ใสไม่อั้นฟาดฟันกันไม่เกงศักดิ์ไม่เกงสีไม่เกงตูคู่บุญบารมีเพื่อศักดิ์ศรีบ้างเป็นใหญ่ในขาลาถึงเที่ยวนี้ก็จะพาสุดและท้ายมาดูสิว่าระหว่างสิงห์สาครและวชิรวิทย์ตอนนี้ใครเป็นหมู่เป็นจ่าจะเข้าทางโค้งได้หรือไม่ได้
มาดูกันต่อครับคู่นี้สิงห์สาครกับเทพวชิรวิทย์ว่ายังไงว่ายังไงร่องน้ำแดงกับร่องน้ำน้ำเงินต่างกันต่างคู่สูสีสุดๆสูสีสุดๆสูสีคู่ขี้สูสีสุดๆต่างคนอาจต่างคนฟัดต่างคนบดต่างคนเบียดต่างคนเสียต่างคนสีต่างคนต่างบดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างคนว่ายังไงไปดูกันต่อ
ไปดูกันต่อไปดูกันต่อไปดูต่องานนี้จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง เอาละล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินเทวชิรวิทย์เทวชิรวิทย์ว่ายังไง ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างเสียต่างสัตว์คนต่างสีลองสับเกียร์เลียงแซงเกียร์หนีลอยหน้าลอยตาหนีรอดปลอดภัยหรือไม่มาดูกัน
มาดูกันว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่สิงห์สาครในร่องน้ำแดงมาโคจรเจอกับเทวชิรวิทย์ในร่องน้ำน้ำเงินเอาละเว้ยพายชากไปพายพายตับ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 ขึ้นมาแล้วเว้ย
ขึ้นมาแล้วโว้ยว่ายังไงเทวชรวิชายาราชสีเมืองปทุมมาดูกันสิว่าสิงห์เมืองอุบลนครตอนนะครับสิงห์เมืองปทุมใครจะแน่กว่ากันต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีรู้แค่ว่าตอนนี้สูสีสูสีกันเหลือเกิน
เอาละเว้ยคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินละพี่น้องเอ๋ยอยู่จากแดนไกลมองตอนนี้อยู่ไกลเหลือเกินระหว่างยังไงตอนนี้เข้ามาใกล้ๆแล้วฝั่งน้ำเงินคือทางนู้นฝั่งแดงคือทางนี้ว่ายังไงศรีสะกรฝั่งทางนี้แล้ววชิรวิทย์ฝั่งทางนู้นตอนนี้เริ่มจะสับเป็นพายเริ่มจะสับเป็นพายเทพวชิรวิทย์เสื้อสีชมพูสีชมพูว่าว่าแล้วส่วนสิงห์สาครนี้ฝั่งทางนี้มีเสื้อหลากสีหลากสีตอนนี้เริ่มจะสับจับเอาเอาอะไรเกิดอะไรขึ้นสิงห์สาครทำไมปล่อยให้วชิรวิทย์เริ่มจะสับแสงแรงหนีแล้วก็ปล่อยกระชากใบพายให้เรือไหลเข้าเส้นชัย เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับกรรมการไม่รอช้าครับกระชากธงสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินให้เทพวชิรวิทย์ล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับเทพวชิรวิทย์ล่องน้ำน้ำเงินเป็น